เอาละครับมาแล่โนรากันบ้างนะครับซึ่งศิลปินโนรากว่า100ชีวิตด้วยกันนะครับได้มีการรำถวายครูตอนในพิธีอัญเชิญรูปหล่อสีครูตอนโนรานะครับขึ้นประดิษฐานอนุสาวรีย์ที่วัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วของจังหวัดพัทลุงด้วยครับ ราชครูโนราและก็เล้าศิลปินโนรานะครับกว่า100ชีวิตในจังหวัดพัทลุงตรังสงขลาและนครศรีธรรมราชต่างก็พร้อมใจกันแต่งกายด้วยเครื่องโนราเต็มยศออกมาหลายรำอย่างอ่อนช้อยทีเดียวนะครับถวายแด่สี่คู่ตอนโนราตอนกำเนิดโนราไทยในพิธีอัญเชิญรูปหล่อพระยาสายฝ่าฟาดแม่ศรีมาลานางนวลทองสำลีนะครับแล้วก็คุณศรีศรัทธาขึ้นมาประดิษฐานที่อนุสาวรีย์ที่วัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงโดยมีนายกูเกียรติวงศ์กระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ด้วยนะครับมีดร.นาทีราชกิจประการประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลเข้ารวมด้วยครับพร้อมลูกหลานครูหมอโนราและผู้ศรัทธาในพื้นที่ทำกลางมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยครับ
โดยช่วงเช้ามีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ต่อด้วยพุทธศาสนิกชนรวมกันแห่พาขึ้นห่มพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วโบราณสถานสำคัญคู่เมืองพัทลุงที่มีอายุกว่า 1,000 ปีค่ะเมื่อถึงฤกษ์นะคะพราหมณ์ได้นำประกอบพิธีบวงสรวงรูปหล่อสีครูตอนโนราพระสงฆ์สมณศักดิ์12 รูปสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่ผู้ร่วมพิธีทุกคนจะรวมกันชักสายสิญจน์ทรงกระแสจิตยกรูปหล่อสีครูตอนโนราขึ้นประดิษฐานอย่างแทนอนุสาวรีย์เพื่อเป็นที่เคารพสักการะเป็นศูนย์รวมใจของเหล่าโนราและศิษยานุศิษย์จากนั้นค่ะเจ้าพิธีฝ่ายโนราโดยโนราเจือชูสินซอกลับม่อมทองวัย90 ปีได้ขับวัดเชิญครูและรำถวายต่อโดยโนราสายตระกูลต่างๆรวมถึงคณะนายพรานที่มารำถวายครูเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
สำหรับประวัติสีคู่ตอนโนรานะครับตามตำนานเนี่ยบอกว่าพญาไสฟ้าฟาดเจ้าเมืองพัทลุงมีมเหสีชื่อศรีมาลามีธิดาชื่อนวลทองซ้ำลีนะครับวันหนึ่งเนี่ยนางนวลทองซ้ำลีอยากเสวยน้ำค้างตอนเที่ยงวันนางสนมก็ได้นำมาถวายด้วยนะครับเพื่อเมื่อเสวยเข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่านางเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยไม่ได้มีใครอะไรกับใครเลยนะครับชาวบ้านเองก็ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้พญาสายฟ้าฟาดก็โกรธมากครับจึงได้จับนางนวลทองสำลีลอยแพออกไปจากเมืองไปติดอยู่ที่เกาะกระชังนะครับภายหลังนางเองก็ได้คลอดบุตรชายชื่อว่าเทพสิงคอนนางนวลทองสำลีได้สอนถารำที่นางได้เห็นนิมิตที่ได้ฝันเห็นนะครับจนเทพสิงคอนเนี่ยรำได้ชำนาญมีชื่อเสียงเขาได้ยินไปถึงพญาสายฟ้าฟาดซึ่งเป็นตานะครับจึงรับสั่งให้ทหารเนี่ยไปรับเทพตัวเทพสิงคอนเนี่ยเข้ามารำถวายจึงได้ประทานนามว่าคุณศรีศรัทธาพร้อมกับประทานเครื่องทรงกษัตริย์ต้นแบบเครื่องกายเครื่องแต่งกายของโนราในปัจจุบันด้วยนะครับ
อนุสาวรีย์รูปหล่อสีครูตอนโนราค่ะสร้างขึ้นโดยการระดมปัจจัยของลูกหลานผู้มีจิตศรัทธาที่ต่างระลึกถึงครูตอนโนราผู้ให้กำเนิดศิลปะการแสดงท้องถิ่นภาคใต้ แล้วก็รวมเฉลิมฉลองที่ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนโนราเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินำความภาคภูมิใจมาสู่คนใต้แล้วก็คนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ
ครับ
หากคุณผู้ชมมีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดพัทลุงค่ะก็อย่าลืมแวะขอพรสีครูตอนโนราแล้วก็สักการะพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วที่วัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วที่ตำบลเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ
อื มครับนี่แหละครับทารำอ้อนชอยเลยทีเดียวนะครับน้องสมุ
สวยงามมากนะคะแล้วก็เป็นการรำลึกถึงครูตอนโนราทั้งสี่ท่านด้วยนั่นเองค่ะ
อืมครับ ครับ